จะเปิดให้น้องปลากัดทั้งหลายมาเผชิญหน้ากันนะ โอ้โห สิ่งแรกที่มันทำคือแผ่กันเลย โอ้ ใครเชียร์ปลากัดใต้กด 1 ใครเชียร์พ่ออูช้างกด 2 เริ่มกัน ดูกัน โอ้โห สี ทำกันแบบสุดชีวิตเลย แผ่กันแบบยาวๆเลยตอนนี้ หางสวยนะทุกคนตัวนี้ โอ้ เบ่งสีโคตรเข้มอ่ะ สู้กันเข้าไปครับ โอ้ สวยมากเลยตัวนี้ ผมชอบตัวนี้นะ เพราะตัวเนี้ยสวย อันนี้ลูกศิษย์มันนะ ลูกศิษย์มัน สีแบบสวยมาก มาดูตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้สีสวยไม่แพ้กันเลย ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ ผมจะให้ปลากัดสองตัวนี้มาแผ่กันนะ ปลากัดใต้ ปลากัดใต้ ตัวนี้คือตัวเล็กนะ ตัวผู้ ตัวผู้ทั้งสองเลยตัวนี้ อุ้ย น้องสร้างบอร์ดด้วยทุกคน ดูเมื่อกี้ เห็นไหม น้องทำบอร์ด โอ้ วอร์ดแตกแล้ว วอร์ดแตกแล้ว โอ้ my god ทำวอร์ดอยู่ ขนาดแผ่ยังทำวอร์ดนั้นดิ ไม่กอดเลย ตัวนี้ไม่รู้สร้างวอร์ด ไม่น่าสร้างวอร์ด โอ้โห สีแบบเข้มมาก เสียงอะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน โอ้ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวจัดให้เลย